สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนนะครับที่น่ารักของคุณครูนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันกับวิชาสุขศึกษานะครับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ สำหรับชั่วโมงนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเรื่องนะครับ ความ <laughs> ครอบครัวที่หลากหลายนะครับ ในต่อเนื่องจาก เรื่องที่1นะครับที่เราเรียนไปในชั่วโมงที่แล้วนะครับตัวชี้วัดที่สำคัญก็เหมือนเดิมนะครับก็อธิบายความสำคัญของครอบครัวที่อบอุ่นตามวัฒนธรรมไทยนะครับ ก็ครูที่สอนนะครับก็คุณครูรุจโรจน์กรมกลางนะครับช่วงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับสิ่งที่ครูอยากจะฝากนะครับก็ให้นักเรียนนะครับที่เข้ามาเรียนเนี่ยก็ช่วยบอกเพื่อนๆนะครับคนไหนที่ยังไม่ได้เข้ามาเรียนวิธีการเรียนวิธีการส่งงานนะครับเพราะว่าเราก็ได้เรียนกันมาในหลายชั่วโมงแล้วนะครับก็คิดว่านักเรียนเนี่ยคงจะเข้าใจในการเรียนออนไลน์นะครับวิชาครูก็ เหมือนเดิมกับที่เราเรียนในชั่วโมงที่ผ่านมานะครับก็ไม่ใช่มีเนื้อหาที่ยากมากมายอะไรนะครับก็เป็นเนื้อหาที่เราก็ได้อาจจะทำอยู่เป็นประจำในชีวิตประจำวันนะครับก็อยากจะฝากอีกหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องช่วงนี้ก็ยังมีการของ แพร่นะครับของโรคระบาด โควิด -19 อยู่นะครับก็ให้นักเรียนนะครับ ดูแลนะครับมันล้างมือนะครับ ล้างมือนะครับไปไหนก็ใส่แมสนะครับสวมแมสปิดปากนะครับก็ไม่ไปในที่ที่คนแออัดนะครับก็ฝากให้นะครับนักเรียนดูแลสุขภาพตัวเองนะครับขอให้ปลอดภัยจากโรคโควิด -19 กันทุกคนนะครับด้วยความปรารถนาดีจากคุณครูรุจโรจน์กรมกลางครับ เดี๋ยวมาเข้าเนื้อหากันเลย นะครับความสำคัญนะครับ ความสำคัญนะครับที่เราจะเรียนนะครับจุดประสงค์ที่เราจะเรียนนี้ก็คือการสร้างนะครับสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวของเราครับ การสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวของเราเนี่ยคุณครูก็จะยกตัวอย่างมาให้นะครับ มี skill นะครับการที่เราจะมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับน่ารักนะครับไปไหนก็ มีแต่ความสุขนะครับครูก็จะยก skill นะครับตัวอย่างที่1นะครับ ความหมายสมาชิกในครอบครัวนะครับหนึ่งเลย สมาชิกในครอบครัวต้องมีความรักใคร่นะครับและ เอื้ออาทรต่อกันนั่นเองนะครับให้ความช่วยเหลือดูแลเอาใจใส่ นะครับกันในครอบครัวอย่างสม่ำเสมอนะครับทำอะไรได้บ้างโอ้โหหลายอย่างเลยนะครับหนึ่ง นะครับอย่างเช่นครูยกตัวอย่างให้การดูแลผู้สูงอายุในบ้านนะครับเพราะว่าผู้สูงอายุนี่ เพื่อนจะทำไม ร่างกายแข็งแรงเหมือนเราไหมครับ เริ่มทำอะไรก็เริ่มเหนื่อยแล้ว ใช่ไหม ถ้าเราดูแลผู้สูงอายุในบ้าน ท่านก็จะมีกำลังใจใช่ไหมครับ มีกำลังใจ ทำไมความ บรรยากาศในบ้านก็จะอบอุ่นนะครับทำอะไรได้อีกนะครับช่วยเหลือพ่อแม่ใช่ไหมครับ เวลาที่ท่านทำงานนะครับอาจจะทำงานที่ งานหนักเราก็ช่วยหาน้ำ หาน้ำหา ถามท่านเหนื่อยไหม ท่านเหนื่อยไหมครับพ่อแม่ทำงานเหนื่อยไหมครับแม่ช่วยเหลือกันในครอบครัวนะครับครอบครัวเราก็จะมีบรรยากาศที่ อบอุ่นนะครับ มา ข้อที่2นะครับ สมาชิกในครอบครัวปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบของตนเองนะครับเช่นอะไรหน้าที่ หนึ่ง ยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านใช่ไหม กวาดบ้านถูบ้าน กรอกน้ำ อะไรอีกโอ้ล้างถ้วยล้างชามเก็บขยะทำความสะอาดในบ้านให้บ้านเราเนี่ยน่าอยู่นะครับให้บ้านเราเนี่ยสะอาด ใครมาก็ชื่นชมว่าทำไมบ้านสะอาดจังเลยนะ ถ้าบ้านเราสะอาดบรรยากาศในครอบครัวเราก็จะทำไมเป็นบรรยากาศที่ดีใช่ไหมครับเหมือนกับเรามาโรงเรียนนี่แหละ เรามาโรงเรียนคุณครูก็จะแบ่งอะไรครับแบ่งเวรประจำวันเพื่อให้ เราทำเวรในห้องเรียนเราพอห้องเรียนเราสะอาดบรรยากาศในห้องเรียนเราก็น่าเรียนใช่ไหมครับ ข้อต่อไป นะครับ การสร้างสัมพันธภาพที่ดีในสมาชิกในครอบครัวก็คือ สมาชิกในครอบครัวเนี่ย มีความเคารพนะครับนับถือกันนะครับมีความกตัญญูนะครับรู้จัก การไปลามาไหว้นั่นเองครับ ถ้าเรา ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ก่อนที่เราจะออกจากบ้านใช่ไหมครับเราก็สวัสดีครับพ่อผมไปโรงเรียนก่อนนะครับสวัสดีครับแม่ผมไปโรงเรียนก่อนนะครับ มาถึงโรงเรียนเราก็ทำไมสวัสดีครับคุณครู พ่อแม่มาส่งก็ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณครูนะครับหรือผู้อาวุโสกว่าเราก็ รู้จักไหว้นะครับเพราะว่าการไหว้เนี่ยคือการที่เราทำไมครับเป็นการนอบน้อมนะครับ คนก็จะมองว่าเด็กคนนี้มีสัมมาคารวะนะครับมีความนอบน้อมนั่นเองนะครับ ข้อต่อไปนะครับ สมาชิกในครอบครัวเนี่ยทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันเป็นประจำนะครับเช่นอะไรรับประทานอาหารร่วมกันนะครับ รับประทานอาหารร่วมกันนี่บางครอบครัวอาจจะไม่มีเวลาใช่ไหมครับเพราะว่าพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายเนี่ยทำงานกลับมาก็ไม่มีเวลาแล้วที่จะมาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับก็หานะครับเวลาว่างนะครับในวันหยุดบ้าง ในวัน พักผ่อนนะครับเราก็ตั้งไว้สักวันหนึ่งวัน อาทิตย์เราจะทำกิจกรรมร่วมกันอาจจะปิ้งปลาอาจจะทำอะไรอาหารนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อเป็นการจัดกิจกรรมร่วมกันนั่นเองนะครับครอบครัวของเราก็จะมีความสัมพันธ์ใช่ไหมครับ ความสัมพันธ์ที่ได้คุยกันได้แลกเปลี่ยนความคิดกันนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ห่างเหินกันในครอบครัวนั่นเองนะครับ ข้อต่อไป นะครับสมาชิกในครอบครัวยอมรับการปฏิบัติตนตามความเชื่อและค่านิยมที่แตกต่างนะครับก็คือเช่น บางคนนะครับอาจจะไปเห็น ความชอบนะครับที่ ในครอบครัวเราอาจจะไม่ชอบนะเราอาจจะชอบเป็นการส่วนตัวนะครับเราก็ใช้เหตุผลคุยกันในครอบครัวนะเพื่อไม่ให้เกิดความทะเลาะหรือความแตกแยกนั่นเองนะครับ ข้อที่6นะครับสมาชิกในครอบครัวนี้มีส่วนร่วมและยอมรับในการตัดสินใจร่วมกัน ข้อนี้ก็สำคัญนะครับ สมาชิกในครอบครัวก็คือ เวลา ที่จะทำเรื่องอะไรนะครับที่ สำคัญในครอบครัวเนี่ย ก็คุยกันนะเพื่อแลกเปลี่ยนกันว่า พ่อจะทำนู่นนี่นั่น ถ้าสมมติว่าพ่อจะทำแปลงผัก สวนครัวนะครับเราก็มาคุยกันว่าเราจะทำยังไงลูกช่วยอะไรได้บ้างแม่ช่วยอะไรได้บ้างลูกช่วยรดน้ำตอนเช้าได้ไหมหรือก่อนจะ เตรียมแปลงผักลูก ช่วย พ่อ ขุดแปลงผักสักนิดนึงแม่ก็ช่วยหาน้ำทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็คือมาคุยกันนะครับแล้วก็ยอมรับกันนะครับยอมรับการตัดสินใจร่วมกันนั่นเองนะครับ สมาชิกในครอบครัวนะครับใช้คำพูดที่สุภาพต่อกัน แน่นอนนะครับถ้าครอบครัวไหนใช้คำพูดที่ไม่สุภาพเป็นยังไงโอกาสที่จะทะเลาะกันมีมากไหมครับ ตื่นขึ้นมาเลย อ้าวไอ้นี่มึงทำไมไม่ไปอาบน้ำไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้เยอะแยะมากมายสารพัดเลยนะครับถ้าแบบนั้นเป็นยังไงคิดว่าครอบครัวเราจะ โอ้ มีความสุขไหมครับโอ้ แต่ถ้า ตัวเองพ่อ ตื่นขึ้นมาลูกน้องไปอาบน้ำได้แล้วค่ะลูกอย่างนี้เป็นยังไงครับ น่ารักใช่ไหมครับ ข้อที่8นะครับ สมาชิกในครอบครัวช่วยกันประหยัดและดูแลรักษาทรัพย์สินของครอบครัวนะครับ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับบางคนนะครับก็อาจจะมีเยอะนะครับก็เลยไม่ได้เห็นคุณค่าของสิ่งของเหล่านั้นนะครับแต่บางคน คนที่เขาไม่มีเลยนะครับเขาก็จะรักษานะครับสิ่งที่ เป็นสิ่งของนะครับหรือเป็นสมบัติของครอบครัวเนี่ยดังนั้นเราต้องรู้จักนะครับรักษาสมบัติของครอบครัวไม่ว่าจะเป็นสิ่งของที่มีมูลค่ามากนะครับหรือมูลค่าน้อยเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันดูแลรักษานั่นเองนะครับ การที่แสดงความคิดเห็นร่วมกันเนี่ยก็จะทำให้เกิด ความสามัคคีในครอบครัวของเรานะครับมาอย่างเช่นในภาพทำไมครับ มานั่งแลกเปลี่ยนกันว่า ลูกเป็นยังไง ไปโรงเรียนนะครับเรียนยากหรือเปล่า ข้อสอบยากไหมลูกโรงเรียนมีปัญหาอะไรไหมพ่อไปทำงานเป็นยังไงบ้างที่ทำงานแม่ทำงานเป็นไงบ้างตาอยู่บ้านตาสบายดีไหมนั่งคุยกันแลกเปลี่ยนกันก็จะเกิดอะไรครับความสามัคคีกันเพราะว่าทุกคนได้แลกเปลี่ยนกันในครอบครัวใช่ไหมครับเห็นไหมแต่ละคนก็มีหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใสลูกก็พูดแม่ก็พูดอะไรก็มีความสุขกันในครอบครัวนะครับ สรุปเลย นะครับ การสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวเนี่ยก็จะทำให้สมาชิกในครอบครัวนะครับมีความอบอุ่นนะครับสมาชิกในครอบครัวรู้สึกมั่นคงและภาคภูมิใจในครอบครัวของตนเองนะครับสามารถพัฒนาและปรับปรุงตนเองเนี่ยให้ดำรงชีวิตนะครับในสังคมร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขนั่นเองครับ เป็นยังไง ครูถึงได้บอกว่า สถาบันแรกนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือสถาบันครอบครัวของเรานะครับถ้าครอบครัวของเราอบอุ่นครอบครัวของเรามีความสุขเราก็จะมีความสุขนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูก็มีแบบฝึกหัดให้เราทำนะครับเป็น mind mapping นะครับ ก็เป็นเรื่องการสร้างนะครับสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวของเรานะครับเรามีวิธีการสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวแบบไหนบ้างนะครับให้เราเขียนนะครับแล้วก็โยงออกมาได้เลยนะครับอย่างเช่นช่วยงานในครอบครัวนะครับพูดจาอ่อนหวานกันในครอบครัวนะครับเราก็เขียนโยงออกมานะครับใครมีมากก็เขียนมากนะครับใครมีน้อยก็พยายามเขียนให้ครบนะครับตามตารางที่ครูกำหนดให้นะครับเขียนเสร็จแล้วนะครับเราก็ถ่ายรูปนะครับลงในอัลบั้มนะครับครูก็จะไปเช็คให้นะครับหรือบันทึกไว้ในสมุดนะครับถ้าเราเปิดเรียนปกตินะครับคุณครูก็จะตรวจย้อนหลังให้นะครับ สำหรับชั่วโมงนี้นะครับ ก็หวังว่า นะครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับก็หวังว่านะครับนักเรียนทุกคนเนี่ยจะได้นะครับ skill นะครับ skill ในการสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวเนี่ยเพื่อให้ครอบครัวของเราเกิดความอบอุ่นนะครับเกิดความสามัคคี เราจะทำยังไงให้ครอบครัวของเราเกิดความอบอุ่นเกิดความสามัคคีนะครับ มี skill ทั้ง7ข้อ8ข้อที่ครูให้ไปนะครับให้เรานำไปปฏิบัติในไปปรับใช้นะครับในครอบครัวของเราครอบครัวของเราก็จะมีความอบอุ่นนะครับและมีความสามัคคีมากขึ้นนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ เนื้อหาการสอนดีๆเลยนะครับ จากสถาบันคุณภาพพัฒนาคุณภาพวิชาการนะครับ หรือพว.นั่นเองนะครับ ก็ขอบคุณแอปสวยๆนะครับ จาก Canva นะครับ เป็นแอปภาพพื้นหลังนะครับ ที่มาให้เราได้เรียนสบายตานะครับ ก็สำหรับชั่วโมงนี้นะครับ คุณครูก็ ขอจบนะครับ การเรียนการสอนไว้แค่นี้นะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ ที่ด้านล่าง หรือสอบถามในกลุ่มไลน์ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ bye bye นะครับ แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะครับ สวัสดีครับ